ราชสีมา ขอขอบคุณชมรมเพื่อนสุวัสดิ์ ขอขอบคุณบริษัทโชคยืนยงอุตสาหกรรมจำกัด ขอขอบคุณท่านสจชุนสิริชัยคีรีโกศล ขอขอบคุณท่านสสประนอมโพคำ
ในเซตที่สองนะครับ
ขอขอบคุณวิทยาลัยนครราชสีมา
จะสามารถแก้เกมกลับมาสู้ได้ดีแค่ไหนครับฝั่งชัยภูมิ
ขอขอบคุณ โรงพยาบาลโคราชเมโมเรียล
ต้นเซตที่สำคัญนะครับ ปกติจะสู้ได้ที่ต้นเซตถ้าว่าต้นเซตสู้ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยอาจจะเสียขบวนท่าไปตลอดทั้งเซตเลยก็ได้ครับ
ขอบคุณ เทศบาลนครนครราชสีมา ขอขอบคุณ บริษัท ดับเบิลยู Organizer จำกัด
คือจะดูได้พอถึง
และขอขอบคุณบริษัท
ถึงจุดที่ต้องยืนระยะกันจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะ
ซีพีนครราชสีมานะครับที่ สนับสนุนใน
ทีมที่เป็นรองเนี่ยจะยืนระยะไม่ไหวนะครับ
หลาย ๆ เรื่องนะครับและที่สำคัญอย่างยิ่งต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆ
ครับ
ผู้ตัดสินที่สองกำลังเช็ค
ท่านนะครับที่ ได้เข้าชมการแข่งขันในทุกๆนัดที่นครราชสีมาเป็นเจ้าบ้านนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้
ตำแหน่งของผู้เล่นอยู่นะครับ นะครับก่อนที่จะส่งสัญญาณไปครับไปยังผู้ตัดสินที่หนึ่งนะครับให้
นะครับ
สั่งเริ่มเกมการแข่งขันนะครับ รุจิเศษสิงห์ครับตัวเซตเสิร์ฟให้ชัยเมืองชัยภูมินะครับเล่นเร็วทันทีตรงนี้ขึ้นมาตีแล้วครับโอ้โห แม่เจ้ากอบครับ
ดูครับพอขึ้นไปปุ๊บนี่
อืม
นี่ครับมันจริงๆครับการเล่นของเขา
อนุชาเป็นสุวรรณครับเสิร์ฟ คราวนี้เสิร์ฟไม่แรงครับ บอลแรกเลยรับสบายขึ้นมาตีลูกนี้บอลคลูดลงมาครับ เป็นคะแนนของทางเมืองชัยภูมิ กชกรครับเสิร์ฟ ลูกนี้ มีหลอกขึ้นมาตีฝังเลยครับต้องให้วันชัยทัพพิเศษนะครับ
วันชัยนี่ถือว่าดุดันจริงๆนะครับแล้วเนี่ยครับเลือกวิธีการเล่นได้ดีมากครับจังหวะที่ต้องตีเร็วเล่นลูกหนักลูกเบานี่สลับกันมาทำให้คู่แข่งนี่รับลำบาก
ครับ วันนี้ต้องชมอนุชาปิ่นสุวรรณเลยครับตัวเซตของนครศรีมาเนี่ยเซตดีมากครับยังรับได้เยี่ยมครับอนุชา เอาครับเซตขึ้นมาลูกนี้ตีเอาทัชครับ ทำได้สวยมากครับศิวโรจน์ สามหนึ่ง เซตนี้ดูๆอาจจะเร็วกว่าเซตที่แล้วนะครับเซตที่แล้วนี่ใช้เวลายี่สิบสามนาทีครับเซตนี้อาจจะโอ้โห ไปเร็วเลยครับอาจจะใช้เวลาเพียงแค่ยี่สิบนาทีก็ได้ครับ วันชัยทัพพิเศษโอ
โอ้โห้
ยเสิร์ฟลูกนี้ อาจจะมีผู้เล่น คนใดคนหนึ่งนี่ขยับนะครับแล้วก็ปรากฏว่าขยับแล้วไม่ทันนะครับคนหนึ่งก็เลยไม่ขยับ
ครับ ดูจังหวะ แน่นอนจริงๆ อยู่กันสองคนนะฮะเข้าจุดเกรงใจพอดี
ครับอีกครั้งหนึ่งครับวันชัยคราวนี้เสิร์ฟไม่แรงครับเสิร์ฟจี้เข้าหาแต่ว่าก็ยังรับล้นครับมาแล้วก็หัวเสาขึ้นมาตีใส่บล็อกเอาโอ้ มาดูครับคือทุกคนนั้นเทไปด้านหน้าหมดเลยครับปรากฏว่าไปติดมือของวัชรินทร์ครับตัวบล็อกครับบล็อกดีมาก
แต่ละคนคงจะคิดว่าน่าจะได้แต้มแล้วนะครับ ไม่มีใครไปรอง วันชัยก็ถลำไปข้างหน้าแล้วด้วยนะครับ
เจ็ดมาหัวเสาลูกนี้โอ้โหฝังเลยครับมาครับตอนนี้
คะแนนไหลมากครับ
ตอนนี้เปลี่ยนเอาวัชรินทร์ศิวโรจน์ครับมา พิทักษ์ผู้นี้ <laughs> ทางด้านของศิวโรจน์ครับ พิทักษ์และอีกคนหนึ่งก็คือณัฐวุฒิครับสามคนนี้ขึ้นมาอยู่แดนหน้าหมดเลยเสิร์ฟแรงครับลูกนี้ล้นออกหลังไปเลย
ลูกเสิร์ฟนี่ไม่ใช่จุดเด่นของเขาครับ
ครับ เรื่องนี้ต้องฝึกนะครับ สำคัญมาก ธนพัฒน์ เสิร์ฟมาบอลแรกโอเคครับเซตขึ้นมามีหลอกมาตีแต่ว่ายังติดครับศิวโรจน์อีกครั้งหนึ่งครับเซตมาหลายหลาตีเบาๆแต่ว่าปลายมือตรงนี้ <laughs> แม่กลายเป็นดีไปครับณัฐวุฒิแต่งกระโทก
คือลักษณะการง้างมานี่เหมือนหลอกว่าจะตีแรงแล้วนะครับเดี๋ยวดูอีกทีครับ แต่ว่านี่ครับ
ปลายนิ้วฮะ
ใช้ปลายนิ้ว ดูแล้วน่าจะเจตนานะครับ
ครับไปโดนปลายนิ้วนิดหนึ่ง แต่ถ้าเต็มมือก็ลงนะ
<laughs>
<laughs> ตรงนี้ สุภชัยศรีภูมิครับ เล่นไปเล่นมาเนี่ยชัยภูมิเองก็ไม่ไม่ได้ ตามห่างนะครับตามอยู่เพียงแค่สองคะแนนเสิร์ฟแรงเหมือนกันนะครับ ลูกนี้ต้องยันข้ามมาก่อนครับเคาะข้ามมาครั้งหนึ่งเซตขึ้นมาหัวเสาด้านนี้มือซ้ายตีเอาทัชครับทำได้สวยมาก แต่ว่าไม่ได้ครับน่าจะไปโดนเสาอากาศหรือเปล่า
ลุ้นทุกแต้มครับ นี่ครับ เสาอากาศเต็มเต็ม
โอ้โห กระจายเลยครับเสาอากาศ
เสาแข็งแรงมาก
กรกฎนะครับตรงนี้ อันนี้เล่นบอลเร็วทำได้สวยมากครับ เปลี่ยนมาใช้พวกสุประชัยประจงเล่นบอลเร็วบ้าง
บุกตรงกลางแล้วนะครับ
ถ้าบุกหัวเสาแล้วติดติดบล็อกหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
บล็อกของนครศรีมานี่ยังยังเกาะได้หมดเลยครับ สุภชัยประจง เสิร์ฟมาบอลแรกล้นครับลูกนี้เลยโดนหลังโทษแต่ว่ายังรับได้ครับศิวโรจน์แล้วก็หัวเสาขึ้นมาตีไม่แรงครับอ้าว ยังต้องฟรีบอลครับ ฟรีบอลไปให้ทางนครศรีมาเล่นแล้วก็เล่นบอลสั้นไหลหลังมาตีไม่แรงเท่าไหร่นะครับ มาหัวเสาลูกนี้นะครับ <laughs> ยังมีสุภชัยศรีภูมิครับอยู่เซตขึ้นมาโดนใส่เหมือนกันนะครับ ยังได้ครับอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นมาคราวนี้ตีแรงเลยครับ เน้นครับแต่ว่าล้นไปครับบรรชัยทำพิเศษ
ตามแค่แต้มเดียวนะครับชัยภูมิยังสู้อยู่
เสิร์ฟต่อนะครับสุภชัยประจง สุภชัยประจงเสิร์ฟมาสิบโอ้ยลูกนี้มา ไม่ควรเล่นเลยครับจริงๆใช้ under ดีกว่านะครับ
อืม
ตัดสินใจไปใช้นี่ครับเซตเลยครับพอเซตให้เพื่อนจะเป็นบอลแรกพอบอลแรกเซตเพื่อนแล้วเนี่ยปรากฏว่าเซตผิดจังหวะครับ เลยโดนลงโทษเลย
เร่งมากไปหน่อยครับ
เจ็ดคะแนนเท่ากัน ครับรับบอลแรกอย่างเงี้ย ยังมีโอกาสครับ ยังได้ครับจักเหนียวเหนียวขึ้นแล้วในตอนนี้ ยังรับไม่ได้สวยครับธนพัฒน์ยกขึ้นมาสูงลูกนี้เคาะข้ามมายังลองได้ทันแล้วล้นมาแล้วต้องเล่นเร็วครับลูกนี้ จากนี่โอ้โหล้นหรือเปล่า ลูกนี้บล็อกได้ก็จริงนะครับแต่ว่าบอลนั้นมันล้นออกข้างนะครับ พิทักษ์ปู่สูงเนินครับขึ้นมาตี
แต้มสุดท้ายก่อนจะขอเวลานอกนี่ มันจริงๆครับดูครับ บล็อกเต็มๆแล้วนะครับแต่ว่าด้วยองศามันกลายเป็นว่ามันเบี่ยงออกไปด้านข้างนะครับก็เลยหลุดเส้นไป
ปึ๊บยืดได้นะ โอเคแล้ว
Technical Timeout นะครับ Technical Timeout ครั้งแรกในเซตที่สอง
บอลมีจังหวะที่ยักษ์เข้าหนึ่งหนึ่งไม่จำเป็นต้องดีดหนีแล้วตอนเนี้ยตัวกลางมันค่อนข้างมันยักษ์ตีได้บอลหรือว่าประเภทเนี่ยหรือฟรีบอล
เด็ดขาดเลยบอลอย่างเงี้ยน่ะว่าอย่าพลาดง่ายๆว่า หันหน้านั้นน่ะหน้ามีปัญหาหน้านั้นจริงๆไม่ได้เป็นหาเลยแม่งดีด้วย
สำหรับทีมนครศรีมาทีมชายนะครับเมื่อ
สามกลางไอ้นี่จับเร็ว
จบการแข่งขัน
แล้วคอยรวบสามกลางถ้ามันไม่ได้ก็ค่อยไปหัวเสา
แมตช์นี้เกมนี้แล้วนะครับก็ยัง
ใช่ป่ะเพราะมันหัวเสา
เหลือโปรแกรมที่ต้องแข่งขัน
สามกลางหน้าสอง
อีกสามครั้งนะครับ วันที่สามสิบ มีนาคมออกไปเป็นทีมเยือนพบกับทีมกรุงเก่าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และวันที่หกเมษายน
เดี๋ยวรอแมตช์นี้จบนะครับพวกทีมหญิงก็จะได้มีโอกาสวอร์มก่อนที่จะลงสนามแข่งในช่วงสิบหกนาฬิกานะครับหรือว่า
นะครับออกไปเป็นทีมเยือนพบกับทีม อุดรวีซีที่จังหวัดอุดรธานี
สี่โมงเย็นครับ
และแมตช์สุดท้ายครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนออกไปเยือน
ก็นั่งกับแฟนๆอย่างใกล้ชิดนะครับ
แม่โจ้ไทยเดนมาร์กครับที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้
ทีมนี้จะมีแฟนคลับมานะครับ
จังหวัดเชียงใหม่
แฟนคลับนี่จะเหมือนกับพวกเอ่อเอ
นั่นก็คือเส้นทางของ
เอฟเลยนะครับ
ครับ
ทีมนครราชสีมา
ตามมาเป็นกลุ่มเลยครับแล้วก็มาเขียนเชียร์อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ
ทีมชายนะครับ ย้ำนะครับว่าตอนนี้เป็นที่สองในตารางนะครับตามหลัง
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วในในระดับสโมสรนี่ยังไม่ค่อยมีแต่ว่าในระดับทีมชาตินะครับพวก
สวนสวนดุสิตนะครับ
นักกีฬาดังๆพวกนี้เนี่ยจะโอ้โหมาเป็นกลุ่มกลุ่มใหญ่เลยครับ มาเป็น สี่สิบห้าสิบ คนนะครับ
ครับ
มีแฟนคลับของเขานะครับกลุ่มของเขา อย่างนุสราต้อมคำนะครับซึ่งเป็นมือเซตที่ได้รับเลือกให้เป็นมือเซตดีที่สุดในโลกในตอนนี้นะครับจาก วอลเลย์บอลโกลบนี่ก็มีแฟนคลับเนี่ยไม่ต่ำกว่า เป็นห้าหกร้อยคนเลยนะครับ
ครับ
ยังนำอยู่นะครับนครราชสีมาบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับสุภชัยศรีภูมิลูกนี้ขึ้นมาตีแล้วโอ้โห น่าจะโดนตรงปลายนิ้วพอดีนะครับพลาดไปเองครับ ทางกรกฎ คะแนนเริ่มที่จะขยับห่างออกไปเรื่อยๆแล้วนะครับ จาก นำอยู่ประมาณสักคะแนนสองคะแนนในตอนนี้เริ่มเป็นสาม เซฟจี้เข้ามาตรงนี้ขึ้นมาตีลูก แต่ว่า บล็อกได้ก็จริงครับ จังหวะที่บอลมันมันโดนบล็อกไปแล้วมันหนีไปเยอะครับ
ยืนบล็อกอยู่คนเดียวเลยครับทางวุฒิชัย
ในตอนนี้เอาศิวโรจน์มาเนี่ยลงมาช่วย ช่วยเก็บบอลนะครับ จังหวะที่บางทีต้องรองบอลแบบนี้เพราะศิวโรจน์นั้นเร็วปฏิกิริยาเร็วมากขึ้นมาเล่นบอลเร็วสวยมากครับตรงนี้ ชัยสุขศาลา
นี่ครับเซตมาจังหวะพอดีพอดีแบบนี้ครับวุฒิชัยก็ได้เล่นตามจังหวะของเขาครับ
อนุชาเสิร์ฟล้นเข้ามาลูกนี้ขึ้นมาตี
ดูจังหวะก้ำกึ่งล้นๆแบบนี้เนี่ยโอ้โหเจอแรงปะทะนี่สู้ไม่ไหวครับ
ดูรับบอลแรกมาเนี่ยล้นมาแล้วนะครับตรงนี้ เสิร์ฟต่อนะครับอนุชาอนุชาเข้าได้เสิร์ฟแรงเลยโอ้โหนานๆคืออนุชาเนี่ยเป็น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 ผู้เล่นที่ เสิร์ฟดีมากๆครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลเมืองชัยภูมิขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
ใช่ครับ จังหวะ โยนบอลขึ้นไปจังหวะสปริงข้อเท้าเข้า ตบในการเสิร์ฟนี่ แน่นอนมากครับเมื่อสักครู่นี้นี่บอลกดลงมาที่รับยากครับ ต้องขอเวลานอกเลยครับคะแนน เสียแต้มไม่ง่ายหลายครั้งครับ
คือถ้าเสิร์ฟได้อย่างนี้นะครับแล้วก็เสิร์ฟจี้เข้าหาตัวที่จะต้องเป็นตัวทำนะครับ เสิร์ฟหาสุภชัยศรีภูมิบ้างเสิร์ฟเข้าหาทางธนพัฒน์อยู่เย็นนะครับหรือสุภชัยประจงเนี่ยมันมันกดดันทำให้ คู่ต่อสู้นั้นไม่สามารถที่จะเล่นเกมลุกได้เลยนะครับ
ขอเสียงเพื่อเป็นกำลังใจกับเมืองชัยภูมิ และนครราชสีมา
ใกล้ มันใกล้เรือนเคียงกันนะครับนครราชสีมากับเมืองชัยภูมินะครับ อนุชาเสิร์ฟต่อครับทีนี้เสิร์ฟฉีกไปด้านข้าง เซตขึ้นมาขึ้นมาตีแต่ว่าโดนบล็อกอีกธนพัฒน์อยู่เย็น
วันนี้แฟนๆเจ้าถิ่นนี่ชมแบบสบายๆเลยครับไม่กดดัน
นี่ครับคะแนนเริ่มที่จะทิ้งห่างไปเรื่อยๆ อนุชาเสิร์ฟต่อครับอนุชา คราวนี้เสิร์ฟแรงเลยครับ <laughs> เสิร์ฟจี้มันมาก คราวนี้ต้องฟรีบอลครับเคาะข้ามไปก่อนครับแล้วก็เล่นเร็วลูกนี้ขึ้นมาเล่นบอลเร็วออกมาครับแต่ว่าศิวโรจน์ยังถอยหลังไปทันขึ้นมาหัวเสาฝังเลยครับโอ้โหตีใส่ลูกนี้ตีหนักมากครับใส่ธนพัฒน์
ทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับตอนนี้นครราชสีมา ไม่ได้ตั้งเกมไม่ได้หาจังหวะเข้าทำเลยนะครับในตอนนี้ชัยภูมิ รับอย่างเดียวเลย
เจ็ดคะแนนนะครับ
ครับ ห่างมาก
อนุชาเสิร์ฟมาตรงนี้สุภชัยศรีภูมิรับได้ครับขึ้นมาตีแต่ว่าอ้าวไปไปมาแล้วเนี่ย <laughs> บอลมันล้นจนทำให้ตีลำบากนะครับ
เวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สอง
แก้ไม่ตกจริงๆครับ วันนี้นี่ยังต้องยกระดับอีกเยอะเลยนะครับ นอกจากจะต้องลดความผิดพลาดของตัวเองแล้วนะครับฝั่งชัยภูมิ บล็อกนี่ทำงานดีมาตั้งแต่ต้นแมตช์เลยนะครับจนกระทั่งตอนนี้ เวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สองของเซตที่สองนี่ก็ยังคงได้แต้มจากการบล็อกอีก
ปีที่แล้วนั้นอาจจะเป็นปีที่ทีมไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายนะครับสำหรับชัยภูมิเมืองชัยภูมินะครับแต่ว่ามาปีนี้เนี่ยมีมีหลายทีมที่ พัฒนาขึ้นมาเยอะมากทีเดียวนะครับ
ครับ
แม้เจ้านนท์ไทยเดนมาร์นะครับก็แม้ว่าจะมาจากโปรเชเลนนะครับแต่พวกเขาก็ยังถือว่ามามีดีกว่า ชัยภูมินะครับเช่นเดียวกับกรุงเก่านะครับ
แล้วก็จะมีอุดรธานีนี่แหละครับที่มีแค่สี่แต้มเท่านั้น
ครับ
น้อยกว่าชัยภูมิอยู่สี่คะแนนครับ
ในฤดูกาลหน้าอาจจะต้องไปดิ้นรนนะครับจากการแข่งขันโปรเชเลนนะครับแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเล่น ไทยแลนด์ลีกต่อไปนะครับ
ครับ
เสิร์ฟมานานแล้วนะครับ <laughs> ให้คู่ต่อสู้เสิร์ฟบ้าง <laughs> อนุชา
ตกชั้นสามจากแปดทีมนะครับ ตอนนี้ก็ต้องพยายามเก็บให้ได้ครับ เป้าหมายสำคัญคือสิบหกคะแนนนู่นเลยครับตอนนี้
ครับ ขึ้นมาสามเมตรตีมาตรงนี้ล้นล้นบล็อกนะครับก่อนที่จะ หลุดออกข้างไป สิบเจ็ดต่อเก้า ปีนี้ที่ที่สนุกเนี่ยกลายเป็นทีมชายนะครับสนุกกว่าทีมหญิงนะครับ
อืม
เพราะว่าทีมชายเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับหลายทีม สวนดุสิตก็ดีนะครับ ทางนครราชสีมาก็เยี่ยมนะครับ รองลงมาก็มีพวกกรุงเก่านะครับซึ่งถือว่าเป็นสโมสรพวกทหารอากาศนะครับ เช่นเดียวกับทางชลบุรีอีเทคแอร์ฟอร์สก็ทหารอากาศเหมือนกันนะครับ นะครับเซตขึ้นมาเล่นบอลเลยเอาตีแต่ว่ายังรองได้ทันครับตีไม่เต็มมือครับวัชรินทร์แล้วโดนสวนเลยครับ
อื้อหือ
ยังรับได้เยี่ยมครับขึ้นมาหัวเสาสุภชัยโอ้โหสุภชัยลูกนี้ไกลมากครับ เซตมาได้ไกลมากครับวรุษเซตให้สุภชัยขึ้นมาตีเนี่ยเลยทำให้ลูกนี้บล็อกเขารออยู่ครับ
ดูครับจากจังหวะแรกที่ธนภัทรงัดมาได้สุดท้ายมาเจอบล็อกลูกนี้นี่ วุฒิชัยวันนี้ทำแต้มให้กับทีมได้เยอะมากครับ
อีกหกคะแนนเท่านั้นครับนครศรีมาจะได้เซตที่สองครับ คุณชัยทัพพิเศษเสิร์ฟมายกขึ้นมาสูงเคาะข้ามมายังรองได้ครับทางศิวโรจน์เซตขึ้นมาอ้าวลูกนี้ ต้องช่วยแก้ต้องชิงจังหวะเล่นเร็วครับลูกนี้เล่นเร็วหรือเปล่านะครับตีแหวกบล็อกไปเลยครับทำได้เยี่ยม
บล็อกแตกบ้างเหมือนกันครับ หลังจากที่แน่นมานาน กว่าจะถึงสิบคะแนนครับชัยภูมิ
เหนื่อยครับวันนี้ จะได้แต่ละคะแนนเนี่ยแม่เล่นเอาโอ้โหลุ้นกันหืดจับเลยครับ ลูกนี้ ต้องเคาะข้ามมา ต้องฟรีบอลนะครับให้นครราชสีมาเล่นแล้วจะเล่นเร็วหรือเปล่าเล่นเร็วอีกแล้วครับโอ้โห ตบจี้เข้าหาตัวเซตนะครับคือวรุณวิเศษสิงห์
วันนี้เด่นสุดๆไปเลยครับ ฤทธิ์ชัย
เมื่อวานนี้ซึมๆ
ครับใช่
ไม่รู้เป็นไข้วะ ครับวรุษวรุษแม่เนี่ยพยายามจะเซตตีถือว่าดีครับคะแนนนี้ตัดสินใจทำได้เยี่ยมนะครับก็เป็นใช้สุประชัยปัจจงนะครับตี แต่ว่ายังตามหลังอยู่ถึงเก้าคะแนนนะครับชัยภูมิ ธนภัทรอยู่เย็น เสิร์ฟมาบอลแรกใช้ได้เลยครับแล้วมีหลอกโอ้โหแต่ว่าจังหวะที่เคาะลูกนี้เนี่ยเคาะแรงเกินครับ ล้นออกหลังไปเลย
ไม่ได้โดนใครนะครับลูกนี้ ตีออกไปเอง
พิทักษ์อู่สูงเนินนะครับ สิบสองต่อยี่สิบ เสิร์ฟมาลูกนี้รับได้เอาบอลล้นมาแต่ว่ายังเยี่ยมครับธนภัทรแล้วก็หัวเสาลูกนี้ตีขึ้นมาบอล จากบล็อกครับลูกนี้ล้นออกข้างครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง
แต้มนี้นี่จริงๆต้องบอกว่าเป็นการแก้ไขแล้วนะครับของทาง นครราชสีมาแต่ว่าก็ยังมีโอกาสได้ตบอยู่
ครับศิวโรจน์เสิร์ฟมาติดเน็ตนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ขึ้นมาตีโอ้โห แรงเกินไปครับ ไปไกลเลย
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลเมืองชัยภูมิขอเปลี่ยนตัวหมายเลขสี่ออกหมายเลขสิบสองเกียรติพงษ์รอดแก้วเข้า
ธนพัฒน์อยู่เย็น เปลี่ยนตัวเซตแล้วก็
เกียรติพงษ์รอดแก้วครับลงมา
ศิวโรจน์ครับเสิร์ฟ ให้สุภชัยศรีภูมิครับ พุ่งครับธนพัฒน์เจริญสุข
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาขอเปลี่ยนตัวหมายเลขยี่สิบออกหมายเลขหนึ่งไกรสรศรีทาเข้า
วันนี้ธนพัฒน์นี่อ่านเกมได้เก่งมากนะครับ
เอาละครับเอาไกรสอนศรีทาลงมานะครับ อาจจะมาลงลงลงมาช่วยเป็นรับ รับบอลหน่อย ขึ้นมาเอาทัชครับตรงนี้อ้าวขาตายครับคือขยับไปแล้วเนี่ยถอยกลับมาไม่ทันนะครับสุภชัยศรีภูมิ
โอ้โห อยู่กันถึงสองคนนะครับตรงนั้นแต่ว่า บอลมันเปลี่ยนทาง
ต้องการอีกสองคะแนนนะครับจะได้เซตที่สองครับนครราชสีมาพิทักษ์อู่สูงเนินครับจะเสิร์ฟ พิทักษ์ เสิร์ฟ ตีนี่ครับตรงนี้ขึ้นมาตีเอาทัชครับนี่ไปโดนนันวุฒิแตงกระโทกออกครับ
อีกสองแต้มนะครับ จะได้เซตที่สองสำหรับเจ้าถิ่น
สุภชัยประจง โอ้โห <laughs> ร้องออกเลยครับ
<laughs> เสียแต้มง่ายเหลือเกินครับ
บางทีเห็นผู้ผู้เล่นที่ประสบการณ์สูงเนี่ยพอเห็นลูกมาถึงระดับ เกือบแต่หน้าอกเนี่ยรู้เลยครับว่าถ้าตัวเองนั้นยืนอยู่อยู่ด้านหลังหรือเป็น ตรง สามคนหลังเนี่ยรู้เลยว่าออกแน่นอน ขึ้นขึ้นตีมาแต่ว่ายังรับได้สวยครับ เคาะข้ามมาก่อนลูกนี้อ้าวไม่ทันครับกลายเป็นดีไปครับลูกแก้นะครับแล้วก็เซตนี้เป็นของราชสีมาครับชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบสี่
ผลการแข่งขันในเซตที่สอง
ก็ถือว่าขาดลอยเลยนะครับนี่ไม่ได้เร่งนะครับเล่นตามจังหวะสบายๆยังชนะมากกว่าในเซตแรกครับเซตแรกนี่ยี่สิบห้าต่อสิบแปดนะครับเซตที่สอง ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ อย่างที่คาดเอาไว้ว่า น่าจะเร็วกว่าเซตแรกซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นจริงๆครับเดี๋ยวไปดูเวลายืนยันจากกราฟิกกัน